สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับสว่านไฟฟ้าไร้สายนะครับแบตเตอรี่นะครับ ของแท้นะครับตัวนี้เป็นของ makita นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นะครับ แบต 18 โวลต์นะครับเพื่อน 3.0 มิลลิแอมป์นะครับ นี่ตัวนี้ครับนี่ครับแบตเตอรี่ของ makita ของแท้นะครับ ทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อน เป็นของแท้ครับเพื่อนๆของแท้นี่ดียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ อันนี้เป็น makita นะครับนี่ นะครับแบตเท่านี้นี่อึดมากครับใช้งาน นะครับ 4-5 ชั่วโมงติดกันนี่ ไฟไม่หมดนะครับเพื่อนใช้งานได้ยาวนานครับหนึ่งนะครับทำไมผมแนะนำให้เป็นของแท้เพื่อน เพราะว่าของแท้นะครับ หนึ่งแบตทนกันเพื่อนแบตเตอรี่นี่สำคัญเลยนะครับใช้งานได้ยาวนานครับชาร์จแป๊บเดียวเต็ม นะครับเป็นของแท้นะครับแล้วก็อายุการใช้งานนานครับตัวนี้นี่ใช้งานหลายอย่างแล้วนะครับเพื่อน ผมลองกับตัวเองแล้วครับ ตัวนี้ใช้ได้เป็นปีแล้วครับไม่มีปัญหาเพื่อนใช้งานได้ดีมากครับตัวนี้นะครับ makita ตัวนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ของแท้ครับเพื่อน นะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่ครับ 3.0 มิลลิแอมป์นะครับ18 โวลต์นั่นเองนะครับแรงครับเพื่อนตัวนี้ เป็นสว่านอเนกประสงค์นะครับสว่านไร้สายครับ ทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนใช้แบบ ของแท้ใช่ไหมครับของ จีนของก๊อปปี้ทั่วไปนะเพื่อน ผมเคยใช้เหมือนกันครับซื้อมาตัวละไม่ถึงพันนะครับ900กว่าบาท นะครับแบตเตอรี่แถมให้2ก้อนนะครับเพื่อนก้อนเล็กๆนะครับแต่แบตไม่ทนครับใช้ได้แป๊บเดียวแบตหมดแล้วก็พอใช้ไปนานๆแบตเสื่อมเพื่อนชาร์จไม่เข้าครับ ใช้งานไม่ได้นะครับความแรงก็ไม่ได้เท่ากับของแท้นะเพื่อนของแท้ดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาลองเลยนะครับเพื่อนนี่ครับ ลองให้ดูนะครับใส่เข้าไปครับเพื่อน นี่ครับใส่แบบเหมาะมือมากครับ นะครับมีปุ่ม ปิดเปิดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับสลับซ้ายขวาครับเพื่อน นะครับท่านเพื่อนดันไปทางซ้ายมือก็จะเป็นการ เข้าครับหมุนเข้าครับหมุนน็อตเข้าเจาะน็อตเข้านะครับเพื่อน นี่ครับดันมาซ้ายมือเป็นหมุนคลายออกนะครับเพื่อนนี่ครับ มี2ระบบครับเพื่อนนี่เบอร์นะครับเบอร์1กับเบอร์2ครับเพื่อนนี่ถ้าเบอร์1ก็จะเบาหน่อยครับเบอร์2ก็จะแรงขึ้นครับนะครับสังเกตว่ามันหมุนครับ แรงครับ นะครับนี่ครับเบอร์1เบอร์2แล้วก็มีระดับให้ปรับนะเพื่อนนี่มีทั้งหมด16ระดับนะครับตัวเนี้ย ความแรงของรอบเนี่ย16ระดับนะครับนี่ เบอร์1ก็จะเบาหน่อยครับเพื่อน ปรับเอาตามใจชอบครับ16ระดับนะครับเพื่อนหมุนเอาครับปรับหมุนได้เลย แล้วก็มีโหมดเจาะปูนด้วยครับเพื่อน เห็นไหมครับนี่เจาะปูน เล็กๆน้อยๆได้ครับเพื่อนแต่ถ้าเจาะแบบ ปูนหนาๆแข็งๆเจาะไม่ได้ครับต้องใช้สว่านกระแทกนะครับแต่ถ้าเป็นเจาะปูนเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นอิฐมวลเบาเจาะง่ายครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ การใส่นะครับสว่านหรือใส่หัวน็อตไม่ยากครับเป็นสว่านเอกประสงค์ครับแบบนี้เห็นไหมครับส่วนใหญ่แล้วจะใช้เป็นสว่านไขควงนะครับไขน็อตเข้าน็อตออกนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับนี่ครับนี่ไขควงนะครับ แม่ก็ใส่สว่านไขน็อตก็ได้ไขไม้ไข เจาะปูนก็ได้เอาโอเคใส่ดูนะครับเพื่อน การใส่ดอกสว่านนะครับเพื่อนๆดันมาด้านขวาครับเพื่อนๆก็สว่านใส่เข้าไปแล้วเพื่อนก็จับสีดำๆไว้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ จับให้มันหมุนเข้ากันเลย นี่ครับ นี่ครับนะครับ หมุนเข้านะครับมันดันไปทางด้านซ้ายนะครับด้านขวาคือออกด้านซ้ายคือเข้าครับเพื่อน นี่ครับมันก็จะหมุนเข้าล็อกวนพอดี นี่ครับอันนี้คือหมุนเข้าแล้วครับเพื่อน ดันไปทางซ้ายนะครับดันปุ่มไปทางซ้ายมันก็จะเป็นการหมุน ล็อกหัวสว่านแล้วก็ไขสว่านธรรมดาครับหมุนเข้านี่คือการหมุนน็อตเข้านะครับเพื่อน ถ้าเราจะเอา ไขควงออกใช้ดอกสว่านอื่นก็ดันมาด้านขวานะครับ จับสีดำๆให้แน่นครับเพื่อนแล้วก็ค่อยๆคลายออกครับนี่ครับมันก็จะหมุนออกง่ายๆครับ เห็นไหมครับนี่ครับอันนี้คือของแท้นะครับ Makita ผมแนะนำให้เพื่อนใช้แบบนี้นะครับ ทนครับราคาอาจจะแพงหน่อยครับแต่ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ถ้าเพื่อนซื้อนี่ผมแนะนำให้เพื่อนไปซื้อกับในร้านที่เขารับประกันนะว่าเป็นของแท้นะครับ จะใช้งานได้ดีครับเพื่อนๆครับโอเคครับมารีวิวแค่นี้ครับ แนะนำให้เพื่อนใช้ของแท้นะครับ นี่ครับความแรงนะครับได้หลายระดับแรงแบตใช้ได้ 4-5 ชั่วโมงสบายครับเพื่อนใช้งาน นะครับชาร์จแบตแป๊บเดียวเต็มก็ใช้งานได้อีกรอบนะครับนี่ครับโอเคครับเพื่อน แนะนำเพื่อนๆที่นี้ครับ ใครมีอะไรก็สอบถามใต้คลิปนะครับ